สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้พบกับผมแล้วก็รถสวยอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆและที่สำคัญนะครับได้รถราคาถูกแบรนด์หลักด้วยใครที่กำลังมองหารถ Honda City นะครับผมคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น S เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ราคาถูกสุดๆนะครับวันนี้เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทได้เลยนะครับกับคันนี้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆที่หน้าร้านของเรานะครับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ฟิลบอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยนะครับน่าใช้นะฮะดูจากสภาพภายนอกคันนี้ฟิลยังไม่ได้ล้างเลยนะครับถือว่าเอามาจอดถ่ายรูปแล้วก็รีวิวให้ชมแบบ สดๆใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่าเน้นเร็วนะครับผมสำหรับช่วงนี้เพราะสภาพโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมก็เลยแบบว่ามารีวิวให้ชมเลยนะครับผมก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าใครที่กำลังมองหารถที่แบบกลุ่มราคาถูกนะครับ ได้รถ Honda City แบบนี้คันนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับยางนะครับผมนี่เลยนะครับแล้วก็ด้านนอกของตัวรถมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับผมร่องรอยการใช้งานธรรมดาของรถยนต์มือสองนะครับสำหรับปี สิบสอง คันนี้นะนะครับผมแต่ได้รถราคาถูกแน่นะครับเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวฟิวพาดูในส่วนของด้านหลังกันก่อนเลยนะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชม นะ นี่ด้านหลังครับก็ถือว่ากว้างขวางนะครับคันนี้เนาะก็ถือว่าสภาพสวยโดยรวมนะครับสภาพสวยเลยแหละนะฮะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานก็เห็นตามความเดิมของตัวรถนี่แหละนะครับน็อตเดิมนะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับผม สภาพโดยรวมถือว่าพร้อมใช้นะครับสำหรับคันนี้ ด้านในห้องโดยสารเดิมทีจะเป็นเบาะผ้าครับคุณผู้ชมครับเดิมทีเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเจ้าของเดิมเดี๋ยวไปหุ้มเบาะมาให้เป็นอ่าเป็นโทนเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงก็ถือว่านะครับเป็นการรักษา ตัวรถในส่วนของตัวเบาะนะครับผมให้ดูแลรักษาง่ายมากยิ่งขึ้นก็ถือว่า ได้ในราคาที่ถูกสุดคุ้ม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สองเก้าเก้าเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของภายในครับคุณผู้ชมครับนะเดี๋ยวเอาไปล้างนะครับทำความสะอาดออกน่าจะดูดีมากกว่านี้เลยแหละแต่ขนาดนี้ก็ถือว่า น่าใช้แล้วนะครับเพราะว่า ก็มั่นใจที่จะนำมารีวิวให้ชมเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่สตาร์ทเครื่องเข้ามานะครับ ตัวเลขไมล์เองครับคุณผู้ชมครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่า ไมล์อยู่ในเกณฑ์ปกตินะสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้เป็นเจ้าของได้เลยในราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ เครื่องเสียงโอเคมากๆเลยนะครับ แอร์ถือว่าเย็นฉ่ำมากๆสำหรับคันนี้ เกียร์อัตโนมัตินะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับผมถ้าไม่ชอบเบาะหนังแบบนี้นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวหุ้มนะฮะก็สามารถถอดได้นะครับแอร์เย็นนะครับผมราคาถูกนะครับเชื่อเลยว่าผ่อนไม่แพงนะครับผ่อนเบาๆสำหรับคันนี้ได้รถแบรนด์หลักกับ เอ่อ Honda City นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น S นะครับปี สองพันสิบสอง ถือว่าคุ้มครับนะทีนี้มาดูในส่วนของด้าน ห้องเครื่องของตัวรถ จะพาเปิดดูโดยที่แบบว่ายังไม่ได้ล้างนะฮะคุณผู้ชม นี่ก็ถือว่าใหม่นะครับ ก็ถือว่าดูดีนะครับ นี่ห้องคงห้องเครื่อง นะครับ น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมๆนะครับคุณผู้ชม ใครที่สนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของได้เลยนะราคาถูกๆแบบนี้ก็คุ้มค่าเลยแหละนะครับ เป็นรถใช้งานอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่แบบว่าหารถราคาไม่แพงนะครับ ตอบโจทย์ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ นะได้รถเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นนะครับ ขับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น กับคันนี้นะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ กับ Honda City นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น S เกียร์ออโต้ปี สองพัน สิบสอง นะครับ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับคุณผู้ชมครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามแต่ ผมสามารถเดินทางไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้เลยไม่ไกลนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จัดส่งทั่วประเทศได้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ สนใจรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เดี๋ยวฟิลจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปเซ็นถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้เลยทุกจังหวัดทั่วประเทศนะ ไม่ต้องคิดว่าไกล ผมมองว่าใกล้มาก เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคไร้พรมแดนแล้วนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปแล้ว แล้วก็รอเจ้าของท่านใหม่นะครับสำหรับคันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ